พระวาจาประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง ฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง บทอ่าน จากหนังสือประกาศอิสยาห์ พระเจ้าของท่านทั้งหลายตรัสว่า จงปลอบโยน จงปลอบโยนประชากรของเราเถิด จงพูดกับกรุงเยรูซาเล็มให้ประทับใจ จงร้องบอกเมืองนั้นว่า เวลาการเป็นทาสสิ้นสุดแล้ว ความผิดของเมืองนั้นได้รับการอภัย เมืองนั้นได้รับโทษจากพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสองเท่าแล้ว เพราะบาปทั้งหมดของตน เสียงหนึ่งร้องว่า จงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าในถิ่นทุรกันดาร จงเปิดทางตรงในทุ่งเวิ้งว้าง สำหรับพระเจ้าของเราเถิด จงถมหุบเขาทุกแห่งให้เต็ม จงปรับภูเขาและเนินเขาทุกแห่งให้เรียบ ที่ขรุขระจะราบเสมอกัน ที่สูงสูงต่ำต่ำจะราบเรียบ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ให้ปรากฏ มนุษย์ทุกคนจะได้เห็นทั่วกัน เพราะพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ดังนี้ ท่านผู้นำข่าวดีมายังซิโยนเอ๋ย จงขึ้นไปบนภูเขาสูงเถิด ท่านผู้นำข่าวดีมาให้กรุงเยรูซาเล็มเอ๋ย จงร้องตะโกนให้สุดเสียงเถิด จงร้องตะโกน อย่ากลัวเลย จงประกาศแก่เมืองต่างๆ แห่งแคว้นยูดาห์ว่า พระเจ้าของท่านทรงอยู่ที่นี่ ดูสิ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้า เสด็จมาด้วยพระอานุภาพ พระกรของพระองค์ทรงอำนาจปกครอง ดูสิ รางวัลชัยชนะอยู่กับพระองค์ ประชากรที่ทรงกอบกู้เดินนำหน้าพระองค์ พระองค์ทรงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ เช่นคนเลี้ยงแกะ ทรงรวบรวมลูกแกะไว้ในอ้อมพระกร ทรงอุ้มไว้แนบพระอุระ และทรงนำแม่แกะอย่างทนุถนอม บทอ่านจากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงทิตัส พี่น้อง พระหรรษทานของพระเจ้าปรากฏขึ้น เพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอดพ้น สอนเราให้ละทิ้งอธรรม โลกิยะตัณหา เพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ ด้วยความชอบธรรม และด้วยความเคารพเลื่อมใสพระเจ้าในโลกนี้ ขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังที่ให้ความสุข คือการสำแดงพระองค์ ในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสตเยซู พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และพระผู้ไถ่ของเรา พระองค์ทรงมอบพระองค์เพื่อเรา เพื่อไถ่กู้เราจากอธรรมทั้งหลาย ชำระประชากรให้บริสุทธิ์ เพื่อจะเป็นประชากรของพระองค์ และเป็นผู้ปรารถนาจะทำแต่ความดี แต่เมื่อพระเจ้าพระผู้ไถ่ของเรา ทรงแสดงพระทัยดี และความรักต่อมนุษย์ พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดพ้น มิใช่เพราะกิจการชอบธรรมใดๆที่เราทำ แต่เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ทรงใช้น้ำชำระเราให้สะอาด เราจึงเกิดใหม่ และได้รับการฟื้นฟูโดยพระจิตเจ้า พระองค์ทรงหลั่งพระจิตเจ้าลงเหนือเราอย่างอุดม โดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ของเรา เพื่อพระหรรษทานของพระองค์จะบันดาลให้เรากลับเป็นผู้ชอบธรรม และเป็นทายาทในความหวังว่าจะได้ชีวิตนิรันดร พระวรสารบุญลูกา ขณะนั้นประชาชนกำลังรอคอย ทุกคนต่างคิดในใจว่า ยอห์นเป็นพระคริสต์หรือ ยอห์นจึงประกาศต่อหน้าทุกคนว่า ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย แต่ผู้ที่ทรงอำนาจยิ่งกว่าข้าพเจ้าจะมา และข้าพเจ้าไม่สมควร แม้แต่จะแก้สายรัดรองเท้าของเขา เขาจะทำพิธีล้างให้ท่าน เดชะพระจิตเจ้าและด้วยไฟ ขณะนั้นประชาชนทั้งหมดกำลังรับพิธีล้าง พระเยซูเจ้าก็ทรงรับพิธีล้างด้วย และขณะที่ทรงอธิษฐานภาวนาอยู่นั้น ท้องฟ้าก็เปิดออก และพระจิตเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระองค์ มีรูปร่างที่เห็นได้ดุจนกพิราบ แล้วมีเสียงจากสวรรค์ว่า ท่านเป็นบุตรที่รักของเรา เป็นที่โปรดปรานของเรา ข้อคิด พระเยซูเจ้าทรงรับเอากายเป็นมนุษย์ และร่วมชะตากรรมกับมนุษย์ในทุกอย่างเว้นแต่บาป และเพื่อช่วยเราให้พ้นจากการเป็นทาสของบาป พระองค์ทรงเริ่มจากสภาพที่เราเป็น ถึงแม้พระองค์ไม่มีบาป แต่ก็ทรงต่อแถวเพื่อรับพิธีล้างจากยอห์นในแม่น้ำจอร์แดน เฉกเช่นทุกคน ทั้งๆที่ยอห์นทักท้วงว่า พระองค์ไม่มีความจำเป็นต้องทำเช่นนั้น แต่พระองค์ทรงยืนยันจะรับ ในเวลาเดียวกัน พระเจ้าทรงทำให้เห็นว่า ถึงแม้พระเยซูเจ้าจะทรงร่วมชะตากรรมกับคนบาป แต่ในตัวพระองค์มีอำนาจของพระเจ้า ที่จะไถ่กู้ทุกคนจากการเป็นทาสของบาป พระเจ้าทรงยืนยัน ท่านเป็นบุตรที่รักของเรา ศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็เช่นกัน เหมือนกับเพื่อนพี่น้องทุกคน แต่สำนึกในความเป็นลูกของพระเจ้า และสะท้อนออกมาในชีวิต ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสอง